เพราะฉะนั้นภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่ถ้าหากไม่เข้าใจปุ๊บจะทะเลาะกันทันทีเลยครับจะสวนทันทีเลย เหมือนความเข้าใจภาษาอย่าลืมภาษาเป็นสิ่งสมมุตินะครับอย่าลืม ทุกวันนี้มันก็ว่าสิ่งสมมุติทั้งหมดนะครับ สมมุติทั้งหมด ง่ายๆสิ่งสมมุติทั้งหมด โอเคมา ตกอยู่ภายใต้อานัตของไอ้ไซตอนหมด <laughs> นะ ถ้าหยุด ตกใต้อยู่ภายใต้อานัตของไซตอนใต้อานัตของซาตาน ใต้อานัตของราหู ใต้อานัตของ มัจจุราชไอ้มัจจุราชอันนี้ผมเรียกไอ้ทุกตัวเลยครับ มาถึงวันนี้ก็เปลี่ยนรหัสจากคำว่า ไซตอนซาตานราหูมัจจุราชมาเป็นไวรัสโคโรนาซะ ในภาษาลุงนะครับ ทุกวันนี้สิครับมันเล่นกันทั้งโลกไปนี่ครับ นะ ถ้าหยุด ไซตอนซาตานนี้ได้ครับ นี่คือแผ่นดินใหม่จะเกิดมาในโลกใบนี้ มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครับท่าน พุทธศาสตร์บอกว่าเป็นช่วงของคำว่ากาลียุคนะครับ กาลียุค มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ไม่ว่าจะใช้เวลานานเท่าใดนะครับ ที่เปลี่ยนผ่านตรงนี้ขอให้เข้าใจในเบื้องต้นเอาไว้ พวกเราเจ้าค่อยซึ่งเป็นมนุษย์เนาะ เมื่อเวลาถูกใส่ตอนมาเล่นงานหมดทุกตัวนะครับมนุษย์ทุกท่านทุกท่านเลยครับทุกท่าน ไอ้ตรงนี้แหละครับ ทางสายพุทธะ ก็บอกว่า อยู่ในศีลกินธรรมนะถอดช่วงเหมือนภาวนาดีนะทำดีหนีชั่ว ทำดีละชั่ว ทำใจสงบทำจิตให้ผ่องใส เนี่ย ทำบุญทำทานไปตามปกติตามแนวพุทธ รักษาเนื้อผ้าตัวนี้เอาไว้ ก็สั่งสอนกันมาในรูปแบบอย่างนี้ แล้วก็รออะไรล่ะ รอ พระศาสดาพระองค์ใหม่จะมาเหยียบแผ่นดินโลกนะครับ ทุกๆศาสนาก็พูดในแนวทางเดียวกันนะครับ ครับ ถามว่าใช่ไหม ทางด้านศาสนาอิสลามนะครับ มีไหมครับ พระศาสดาพระองค์ใหม่จะมาปรากฏโลกใบนี้ ถ้ามีก็อยากจะขอทราบชื่อหน่อยก็ดีนะครับ ทางด้านชาวคริสต์ก็เหมือนกันใช่ไหมหรือแม้แต่ทางด้าน อะไรล่ะ ศาสนาของยิว ชื่อศาสนาอะไรได้ ลุงก็ <laughs> ถนัดข้ามไปแล้วครับ อย่างนี้เป็นต้นนะแต่มีพระศาสดาพระองค์ใหม่มา ศาสดาพระองค์ใหม่เนี่ยจะมารวบรวมทั้งหมด ของมนุษย์โลกให้อยู่ ในหลักคิดวิธีคิด ใกล้เคียงกันแล้วก็เหมือนกัน แล้วก็จะมาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระเบียบ จัดการ